เข้าครัวครับผมสไตล์เชฟหัวเถิกเรียกน้ำย่อยด้วยกล่อมอ่อมกบครับ <laughs> อ่อมกบครับ นี่แหละครับเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับเด้อต้นหอมผักชีแล้วก็ผมใส่ บวบไล่พร้อมเนาะครับเนาะใส่บวบไล่ด้วยนะครับมีผักกระแยงพร้อมด้วยครับจะหอมเนาะหอมผักชีลาวแล้วโอ้หอมด้วยครับเด้อ เอาผักเอาตามที่เราสะดวกเลยนะครับเด้อเอาตามที่เราชอบเนาะครับเนาะผักเนาะครับไม่จำเป็นต้องว่าเป็นผักแบบไหนเนาะครับเนาะผมใส่รากผักชีน้ำด้วยครับเด้อใส่รากผักชีด้วยครับจะได้ดับกลิ่นคาวเนาะครับเนาะเพราะว่าข้าวเดียวกับเบิดเด้อครับเด้อคันเฮ็ดแซ่บ <laughs> นี่แหละครับคร่าวๆครับก็จะมี พริกขี้หนูกระเทียม ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาเนาะครับเนาะแล้วก็ พริกแห้งนะครับเด้อพริกแห้งสดพริกแห้งพริกแห้งแดง <laughs> บ่แม่นพริกแห้งสด <laughs> นี่แหละครับใส่หัวหอมไปนำด้วยครับเด้อผมก็สิโขกมาครับเตรียมเครื่องว้า สุดยอด <laughs> สไตล์เชฟหัวเถิกครับ นับตั้งแต่ ต่อจากนี้เป็นไต้โปนภายใน7 นาที ท่านผู้ชมจะได้ชมกับ อ่อมกบนะครับเด้อ <laughs> หนึ่งข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะครับผมโขลกพริกเลยนะครับโขลกพริกรวมเข้ากันไปเลยครับผม โขลกให้ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับผม เอาตามที่เราสะดวกนะครับของแซ่บอยู่ที่คนมักเนาะครับเนาะของแซ่บอยู่ที่คนชอบของไม่ชอบคนก็ไม่แซ่บอร่อยครับผมเอาพริกมาขั่วกันครับ <laughs> พริกมาขั่วกันนะครับเด้อ ขั่วหอมๆ แล้วก็จ้างเอา เนื้อกบลงนะครับจะเป็นปลาเป็นหยังก็ได้นะครับถ้าเป็นปลาหรือว่าเป็น หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ได้ครับพอดีวันนี้เมนูอาหารพื้นบ้านอาหารคิดฮอดบ้านครับอ่อมกบครับขอโทษขออภัยที่ท่านใดไม่ทานกบนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนี่แหละครับขวยสุกๆเลยครับขวยหอมๆเลยครับเขากับเครื่องกบกับสิมันเนี่ยนะครับเด้อกบอยู่ตลาดเนาะกบเนื้อเนาะครับเนาะเป็นกบเนื้อตัวใหญ่นะครับเด้อตัวใหญ่แล้วก็เนื้อเยอะนะครับผม ไปทำได้หลากหลายเมนูครับย่ำกบก็มีนะครับเด้อตามตลาดน้ำล้างครกครับน้ำล้างครกของแท้ครับผม <laughs> ผู้เฒ่าว่าบอกน้ำล้างครกใส่น้ำเด้อจังอร่อยจังร่อยๆว่าซั่นเด้อ <laughs> เติมน้ำครับเติมน้ำเข้าไปให้เดือดพอประมาณนะครับเด้อเอาจะแกงอ่อมแบบอ่อมสดน้ำเนี่ยเนาะครับเนาะนี่นะครับ ปิดฝาไว้จักข้าวครับก็จะมาเปิดฝาออกมันเราก็จะมาซ้อนฟองออกนะครับเด้อตักฟองออกนะครับเนาะ ฟองที่เดือดนี่ครับเฮาตักออกนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นจะ มีความคาวในจักหน่อยเนาะครับเนาะมีความคาวเนาะครับ ข้าวเดียวเบิดคือเอาครับ <laughs> เสียบครับทำเยอะๆนี่ไม่ทำแล้วนะครับทำแจกพี่ๆ ที่ทำงานด้วยนะครับแจกพี่ๆแจกน้องๆไปแบ่งกันครับผมทำเยอะๆเหลือก็ กินครับบ่เหลือก็กินคือเก่าครับ ปรุงรสเอาตามที่เราต้องการเด้อครับมาเก็บใบมะกรูดผมใส่ใบมะกรูดพร้อมเด้อครับเด้อใบมะกรูดเก็บสดๆเลยครับนำไปล้างกับมาจวดลงหม้อเลยครับมา ใบมะกรูดจะเฮ็ดให้หอมครับ หอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวพร้อมเด้อครับเด้อดับกลิ่นคาวด้วยนะครับ ใส่ผักเข้าไปเลยครับผักเอาเปื่อยๆยุบๆเฮาก็ พอเนาะครับเนาะตามสะดวกที่เฮาต้องการเลยครับผม เมนูนี่ คิดฮอดบ้านเด้อครับเด้อเมนูคิดถึงบ้านพ่อเยซูครับโอ้ คุยพระเยซูทำงานด้วยครับเอาตามที่สะดวกครับน้ำปลาร้าด้วยนะครับน้ำปลาร้าขวดเลยว่าน้ำปลาร้าไหก็ได้นะครับเด้อใส่ตามที่เราต้องการนะครับใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือน้ำจักน้อยครับผม ซิมนัวๆแต่น้ำปลาร้านี่ก็นัวพอแห้งนะครับนัวคูณ2ครับพระเยซูสุดยอดเลยเสียบหัวเถิกไม่ต้องห่วงครับ <laughs> ไปให้น้ำเดือดๆแล้วก็จังเตรียมผักใส่ผักด้วยครับเด้อซิมเอาตามรสชาติที่เราต้องการเนาะครับเนาะที่เอาจางเอาเข้มเอานัวก็จัดไปเลยนะครับเด้อ จัดครับผมเอาผักลงเลยครับผม ผักชีลาวนี่ก็หอมเลยครับโอ้ยกินนี่บ่ต้องห่วงเลยครับอ่อมแล้วเนี่ย บรรยากาศคิดฮอดบ้านเฮาดีเนาะครับ <laughs> ใส่ข้าวคั่วพร้อมด้วยครับได้ผมจะใส่ข้าวคั่วด้วยนะครับข้าวคั่วนี้จะเป็นแกงอ่อมแบบ อีสานบ้านเฮาเนาะครับน้อมแบบของแท้ครับของแท้หอมกลิ่นข้าวคั่วนะครับว่าอ่อมเนื้ออ่อมหมูสักวันจะอ่อมเนื้ออยู่ด้วยครับเด้อ ไม่ได้กินโดนนะครับอ่อมเนื้อไม่ได้กินเป็นจำนวนมากแล้วนะครับอ่อมเนื้อ <laughs> อ่อมเนื้อติดมันจักหน่อยนะครับเนาะ ชิมนะครับบัดนี้เอารสชาติที่ ท่านชอบนะครับผมจะทำรสชาติกลางๆไว้นะครับที่ท่านใดอยากเค็มก็เติมน้ำปลาเอานะครับมาจัดปุ๊บ เสียบหัวเตือของเทียจวด เป็นไงผ่านผ่าน <laughs> ผ่านครับผมขอบคุณครับผมเสิร์ฟครับผมมานี่ <laughs> ตกใจเจ้าของ <laughs> ขอบคุณนะครับนะที่เข้ามารับชมเมนูอีสานบ้านเฮาครับแกงอ่อมกบหรือว่าอ่อมปลาอ่อมเนื้ออ่อมหมูอ่อมไก่ได้นะครับสามารถไปพลิกแพลงได้นะครับไม่ระบุว่าต้องเป็นกบนะครับขอโทษขออภัยที่พี่ท่านใดไม่ทานกบนะครับเมนูนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำแจ่ว ปลาร้าก็ดีนะครับเด้อข้าวสวยก็ได้นะครับพร้อมเสิร์ฟครับผม ขอบคุณนะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม รอชมคลิปหน้าจะว่ามีเมนูอะไรมานำเสนอจากทีมงานเชฟหัวเถิกกราบขอบพระคุณมากนะครับพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับเง่าไปเง่าไปนะครับเสิร์ฟนะครับมานี่เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ <laughs> ตักข้าวสวยฮ้อนๆล่อเลยนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม แซ่บๆครับขอบคุณครับ